อ้าว กราบทักทายสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวไก่พามาเบิ่งเฮ็ดหยังฮะ
ซอยซี้น
ซอยซี้น ซี้นนี่คือหยังซี้น ฮะ ซี้นนี่คือบ่ฮู้ ซี้นนี่คือเนื้อ อยู่ไทยเขาเอิ้นว่าเนื้อ อยู่บ้านเฮาเอิ้นเขาว่าซี้น อ่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่า
กินหยัง กินซี้น
สองแม่ลูกเขาสิเฮ็ดหยังเนาะกินเนาะ สิเฮ็ดหยังกิน สิเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเนื้อ
เฮ็ดเนื้อ
เฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มเนื้อ อ่ะ ใส่เบิ่ง พ่อไปจับเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู เดี๋ยวไปจับเบิ่งใกล้ๆ กันเด้อ
ส้มเนื้อ
ส้มเนื้อ
พี่น้องเอ้ย ใส่ซอยดู ซอยดู ซอยเบิ่งดู บ่ย้านมีดบาดมือบ่ น้อยๆ นี่ก็เฮ็ดเป็นติ ไผสอน
แม่มุด
แม่มุดสอน ไผคือแม่มุดนี่
แม่มุด แม่อีเตย
แม่มุด แม่อีเตย อ่ะ มื้อนี้เนาะ บ่าวไก่สิมาเบิ่งลูกสาวเฮ็ดอิหยังก็ ส้มเนื้อ เฮ็ดเป็นบ่ส้มเนื้อ ส้มเนื้อก็ใส่หยังแหน่ส้มเนื้อ
ใส่หมากนาว หมากม่วง
ปี๊บ ใส่บักนาว บักม่วง
ใส่หมากนาว หมากม่วง เขาเอิ้นว่าส้มเนื้อ
บ่ถืกเด้อ ส้มเนื้อเฮ็ดบ่ถืก
แม่นบ่ลูก เอ๊ะ ก็ถืก เจ้าหั่นแหละ เฮ็ดบ่เป็น
ค่ะ เฮ็ดบ่เป็น
เออ
อ่ะ อ้ายก็สิเฮ็ดบ่
บ่
อ้ายก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เฮ็ดเป็นทุกอย่างนี่เนาะ เฮ็ดเป็น คือเฮ็ดเป็นทุกอย่างแท้นี่
สภาพมาแต่ไส
มาแต่ไสนี่
มาแต่นอน
กำลังตื่นแต่นอนเหรอ
กำลังตื่นนอน ลูกสาวมาแต่ไส ลูกสาว
ลูกสาวมาแต่ไสนี่
มาแต่เล่น
ลูกสาวมาแต่เล่น ปัง
มาแต่เล่นก็มาซอยนี่
แม่อยากเฮ็ดบ่ให้แม่เฮ็ด ลูกสาวบอกว่าลูกสาวสิเฮ็ดเอง
ลูกสาวว่าจะได้ก็
ลูกสาวสิเฮ็ดเอง
ลูกสาวสิเฮ็ดเอง มื้อนี้วันหยุดเนาะ วันหยุด วันหยุดมื้อนี้ พาแต่กันเฮ็ดแนวกบแนวกิน อันนี้เฮ็ดแวว เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เนาะ เฮ็ดไว้ เอาไว้กินยามมันเป็นสองสามมื้อเพิ่นจั่งสิเป็น ดีกว่าจะไปซื้อเพิ่นกิน ก็ซื้อมาเท่าไหร่เนื้อนี่
ซื้อมา 130 บาท
130 บาท บางทีพี่น้องเอ้ย หลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาได้บ่ส่ำนี้
อยู่บ้านเฮาบ่ได้
130 บาทเป็นเงินลาวเฮาเท่าไหร่
แสนกว่า
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ร้อยหนึ่ง 55
ร้อยหนึ่ง 55,000 55,000 นี่คือ 50,000 เนาะ 55,000 กีบ 100 บาทต่อ 100 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ปา ถือว่าของอยู่บ้านเฮาคือว่าหนักหน่วงแพง แต่ว่า ปา ตัวแพงเติบเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยนี่คือว่าพอกินเนาะ พอกินเนาะ 100 กว่าบาทก็พอกินอยู่ เบิ่งมือน้อยๆ บ่ย้านมีดบาดมือติลูก
ได้หลายเด้
ได้หลายเนาะ ใช้เฮ็ดดู นั่น
บ่ได้ บ่สวยจักมื้อเลย มีแต่หัวยึงหัวยอง
มีแต่หัวยึงหัวยองเลยอันนี้นี่ ใช้ยิ้มอยู่ ยิ้มอยู่
แม่ก็หัวยึงหัวยอง
<laughs> แม่ก็หัวยึงหัวยองเนาะ ปาด มื้อนี้เมนูสิเฮ็ดส้มเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดส้มเนื้อเอาไว้กิน เอาไว้กินยามเฮาบ่มีกับข้าว หรือว่าบ่ได้ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำ ปาด
เฮาก็ต้องซื้อมาไว้
เฮาจะซื้อมาไว้ อ่ะ มื้อนี้ลูกสาวเป็นคนเฮ็ดเนาะ ลูกสาวเป็นคนซอยเนื้อ ซอยเนื้อไว้ ซอยเนื้อไว้
แล้วก็ดีฮุบ
เอาใส่จานลูก เอาใส่จาน ห้ามเปิดอันนี้เบิ่งเด้เว้ย ห้ามเปิดถ่ายรูปวาบให้เขาเบิ่งเด้ ยินบ่ล่ะ เออ คือเก่งแท้น้อยๆ นี่ คือเฮ็ดเป็นเบิด ล้างถ้วยก็เป็นบ่
เป็น
นึ่งข้าวเด้
เป็น
นึ่งข้าวเป็นหรือบ่เป็น
เป็น
มื้อหน้านึ่งข้าวให้พ่อเบิ่งให้เด้อ มื้อหน้ามานึ่งข้าวให้พ่อเด้อ เป็นไดคือบ่ได้มานึ่งข้าวนอนตื่นสายบ่
นอนตื่นสาย
เป็นลูกสาว เขาตื่นเช้าหรือเขานอนตื่นสาย
ตื่นเช้า
แต่สำหรับลูกสาวพ่อไก่
ตื่นสาย
เล็บเด้อ
บ่เอาได้เล็บเด้อ เลือดก็พอได้ได อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเขายำต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเฮ็ด ตอนยำ หรือว่าใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โซ่ดู โซ่ดู ป๊าด เป็นได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างนี่ อยู่บ้านเพิ่นก็ไปอิหยังก็หาหน่อไม้เนาะ หาหน่อไม้เป็นบ่อยู่บ้าน
เป็น แกงหน่อไม้ก็เป็น
แกงหน่อไม้ก็เป็น
เพิ่นบอกว่าแกงหน่อไม้ อยากแกงหน่อไม้มื้อนี้ แต่บ่ได้ไปตลาด
แม่น พ่อกับแม่บ่ได้ไปตลาด อยากแกงหน่อไม้ให้พ่อแม่กิน เห็นพ่อแม่หยุดงานมื้อนี้ น้อยๆ นี่ก็เฮ็ดกับข้าวเป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปะไว้นำยาย หรือว่าปะไว้นำป้าอยู่บ้าน เพิ่นสอนให้วิธีเฮ็ดกบเฮ็ดกิน สอนให้เอาตัวรอดได้พี่น้องเอ้ย ยามบ่มีพ่อมีแม่ ยามพ่อแม่บ่อยู่เฮือนจั่งซี้ เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่น น้ำฝนจักปีแล้วน้ำฝน
บ่จัก
5 ปีเนาะ นี่ 5 ปี ลูกสาวบ่าวไก่นี่ 5 ปี แต่ว่าลูกชาย 13 ปี ผู้ลูกชายมาบางยานี่ ไปแล้ว ไปหา ไปตัดผม ปาด คือตอนใหญ่แท้วะ
ตอนใหญ่เติบ
ไปเบิ่งตอนพักตอนยำกันเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ๋ย หลังจากน้องน้ำฝน หรือว่าลูกสาวบ่าวไก่ซอยเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆ แล้ว เพิ่นก็มาพักแม่นบ่
มาพัก
เอามาพักให้มันมุ่นเนาะ เพื่อสิเฮ็ดส้มเนื้อ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดส้มเนื้อกับแม่เพิ่น สิพักให้แม่เนาะ แม่สิเป็นคนปรุงให้ ว่าเพิ่นสิสอนเพิ่นเฮ็ดว่า ใส่หยังแหน่
ห่อใบตอง
เฮ็ดจั่งใด
ห่อใบตอง
เออ สอนแหน่ สอนแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่ส้มเนื้อนี่
ห่อใบตองนั่นนี่แล้ว แล้วก็ห่อใบตอง
เออ ใส่หยังแหน่
ใส่แป้งนัว
ใส่แป้งนัว ใส่หยังอีก
กระเทียม
กระเทียม แล้วก็ห่อใบตอง
ห่อใบตอง
โอ้
แล้วก็มาตำ
แล้วก็มาตำ เอามาตำ เอาหยังมาตำ
เอาอันนี้แล้วมันก็
ต้องพักให้มันมุ่นก่อนลูก เฮาต้องพักมันมุ่น แล้วก็มาเอือบ ใส่แป้งนอกแป้งนัว ใส่กระเทียม ใส่ข้าว แล้วก็ห่อใบตอง ปล่อยไว้จัก 3-4 มื้อ พอมันส้มแล้วคือว่า เออ มันเป็น แล้วก็พร้อมเอามากินเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ลูกสาวคือเก่งแท้เด้มื้อนี้ แรกๆ แม่สิเป็นคนเฮ็ดเนาะ เพิ่นจักมาแต่ไสละ
เพิ่นสิเฮ็ดเอง
เพิ่นมาปึ๊บเพิ่นจับญาติเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็เก่งเด้ บ่ย้านมีดเด้อ บ่ พ่อหั่นเสียวนำอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวไก่หั่นเสียวนำลูกอยู่ ย้านมีดสับมือลูก กวาดมาบัดนี้ เออ เก่งอีหลีลูกสาวบ่าวไก่นี่
มุ่นพอดีแล้วบ่
พอดีแล้วบ่ลูก พอดีแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ อ่ะ มื้อนี้เนาะ เป็นวันหยุดสุขสันต์หรรษา หาแต่แนวเฮ็ดในมื้อนี้
สิเฮ็ดบ่ เฮ็ด ไปเฮ็ดบ่งาน
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดงาน หยิบผ้าบ่เป็น
บ่แม่น เฮ็ดงานขายกับข้าว
เฮ็ดขายกับข้าว
ฮะ เฮ็ด
เพิ่นมักเฮ็ดงานขายกับข้าววะ พอแล้วบ่ลูก
ยัง
เอาตัวนี้ต่อ มา
ยังบ่พอดี
อ่ะ พี่น้องเอ๋ย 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 มาเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ยังกำลังได้ครึ่งทาง เบิ่งน้องน้ำฝนสับเนื้ออีกต่อไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันต่อเลยพี่น้อง ปาดโต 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 คือเก่งแท้เนาะ คือเก่งแท้เนาะ ฮะ คือเก่งแท้เก่งว่า เก็บขึ้นได้ติ ตัวมันเหี่ยนี่ อ่ะ สับดู สับจั่งใด ก้อนสุดท้ายนั่นบ่บัดนี้ ฮะ
เออ ก้อนสุดท้าย
ก้อนสุดท้ายแล้ว ไผบ่เชื่อว่าเพิ่นสับเองก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮ็ดเองทุกขั้นตอน แต่ว่าคือหัวหยึงแท้
หัวหยึงไปหลิ้น
มาแต่หลิ้น ปี๊บ มื้อนี้นะเฮาสิเฮ็ดส้ม ส้มเนื้อ ส้มเนื้อ
บ้านเฮ็ดแต่ส้มหยัง
อยู่บ้านเฮ็ดแต่ส้มหยังเกาะ
ส้มปลา
ส้มปลา
บ่มีเงินก็กินปลาไป
หยังเกาะ
บ่มีเงินก็กินปลา
บ่มีเงินก็กินปลาเนาะ
บ่มีเงินก็กินปลาไป
บ่มีเงินกินปลาไป เอ้า ยำต่อ ยำต่อ ให้มันแล้ว
บ่มีปลา บ่มีปลาเด้
มีปลากินหยังเกาะ
บ่มีปลานิลก็ไปหา
ไปหา บ่มีปลากินหน่อไม้
บ่มีปลาก็กินปลาแดก
กินปลาแดก ปลาในไห
ปลาในไห บ่ ผมยึงก็สิเป็นหยัง ผมยึงก็สวยคือเก่า คนสวยค่ะ เมืออยู่บ้านจั่งใด๋ ไผสิมาเฮ็ดให้แม่กิน หึ บ่จัก
แล้วล่ะบ่เดี๋ยวนี้
ผู้ใดสิเฮ็ดให้พ่อขับเป ฮะ บ่ คนเปไผอยากเลี้ยง ฮะ แม่นบ่
เราบ่ได้ขับเป
อันละบ่ มาเป็นหยัง
เอารถล้มอ่ะ
รถล้ม อ่ะ พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์นี้กะบ่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอก ถ่ายคลิปอยู่ในบ้าน เพราะว่าบ่ไกลเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง รถมอไซค์ล้ม เพราะว่าถนนลื่นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยัง
กะบ่ได้เจ็บหลายเติบ เจ็บบ่ได้หลายปานใด
ฝนตก
ฝนตก ถนนลื่น
ฝนตกแฮงบ่
แฮง
นะ ไปที่เมนูเฮาต่อพี่น้องเอ้ย ฮอดไสแล้วเฮานี่ ฮอดขั้นตอนใดแน่ใด อ่ะ แล้วแล้วเนาะ ถือว่า อ่ะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไปต่อ ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอีหลีอีหลอเด้นี่
พอ
พอแล้วแม่นบ่ โอเค
นี่ลูกสาวสับแล้วแหละ
อ่ะ พี่น้องเอ้ย หลังจากสับแล้วเนื้อก็สิหลายเติบเลยพี่น้อง เอาสิเอามาหมัก มาหมักใส่กระเทียม หมักกระเทียมแล้วก็หมักใส่กระเทียมนี่ใส่หยังแหน่ นี่ทุบกระเทียมนะ อ่ะ ทุบๆ อ่ะ ตำเอา เอามาพี้ เอามาพี้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเองเบิดทุกขั้นตอน น้องฝนทำเองทุกขั้นตอนพี่น้อง
เอ้า โตปอ
ສຸດທ້າຍໃຜເຮັດກັນแท้นี่ ฮะ?
ໃຫ້ແມ່ປອກ.
ໃຫ້แม่ปอก เพิ่นตำ บ่เชื่อว่าตำกระเทียม ให้เพิ่นเบิ่ง พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ตำกระเทียมอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่ก็เนื้ออยู่นี่เพิ่นสับเรียบร้อย อุปกรณ์พร้อม แต่ว่าคนพร้อมบ่?
พร้อม.
พร้อมหรือยัง?
พร้อม พร้อม
แล้ว บางทีพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนแต่อีตน เพื่อจะเฮ็ดให้พ่อให้แม่กินเพิ่นว่า แม่สิเฮ็ดเพิ่นก็บ่ยอมให้เฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย
ແລ້ວລະບໍ່?
พี่น้องเอ้ย หลังจากใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย กระเทียมบาดนี้ ใส่หยังแน่ในนี่?
ใส่กระเทียม.
ใส่โชว์ดูกระเทียมนี่
ໃສ່ເກືອ.
มาเบิ่งดูนี่
ເອົາ ລູດ
ใส่เรียบร้อย ใส่หยังแน่ในนี่?
ລູດເອົາ.
ใส่กระเทียม ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล มันคือสิเป็นส้มใส่น้ำตาล เอา คั้นบาดนี้ สาวคั้นแล้วบาดนี้ คั้นให้มันได้เด้อ คือได้พี่น้องเอ้ย คือได้ คือได้ ตั้งมกตั้งใจดีเนาะ เพื่อสิเฮ็ดกับให้พ่อกับแม่กิน นะ เบิ่งขั้นตอนการคั้นของเพิ่นเนาะ เด็กน้อยยังคือเก่งแท้ หือ?
เก่งแต่ว่า
เก่งแต่ว่า เว้า
ถ้าบ่เชื่อว่าแซ่บ ให้ลองมาชิมเบิ่งแม่นบ่? ເອົາแม่ พู้นเว้า
เอา เว้าดิ เว้าดิ ถ้า
บ่เชื่อแซ่บก็มาชิมเบิ่ง
อีหล่าสิเฮ็ดให้กินว่าซี่
อีหล่าสิเฮ็ดให้กิน
มาเด้อ FC พ่อไก่เด้อ ถ้าผู้ใดอยาก
มาเด้อ FC อีพ่อ
ถ้าผู้ใดอยากกินส้มฝีมือน้ำฝน สามารถติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อใต้คอมเมนต์ของบ่าวไก่มาได้ แล้วคันถืกใจบ่าวไก่สิ คันมักบ่าวไก่สิให้น้องน้ำฝนเฮ็ดให้กินอีก ก็สิเฮ็ดหลายกว่านี้ก็ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ 100 กว่าบาทนะ
เว้าแล้วสิมาหัวนี่อีก
เว้าแล้วก็หัวนะ เตอ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูขั้นตอนการคั้นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่คั้นแล้วเอาไปเฮ็ดหยังต่อลูก?
แล้วก็มาห่อ
ห่อใส่ไส?
ห่อใส่ใบตอง
ห่อใส่ใบตอง แต่ก็ปะไว้จักมื้อจั่งสิได้กินนี่?
บ่ได้ปะไว้ เฮ็ดเลย
เฮ็ดเลย ห่อใบตองแล้วเก็บไว้จักมื้อสิได้เอามากิน?
6 มื้อ
6 มื้อ ปุ้ย พี่น้องเอ้ย 6 มื้อพุ้นเด้อ ฝีมือน้ำฝนนี่
มื้อเดียวก็พอ
มื้อเดียวก็พอแล้ว เปลี่ยนใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกัน
เฮ็ดตอนนี้แหละ 1 นาทีก็พอ
ฮะ?
1 นาที
1 นาทีก็พอ โอเค โอเค เดี๋ยวไปพ้อกันตอนห่อเนาะพี่น้องเนาะ
แล้ว แล้ว ໜ້າຕາເປັນຈັ່ງໃດ? ໃຫ້ຍົກໃຫ້ FC ເບິ່ງ.
ຍົກໃຫ້ FC ເບິ່ງແດ່.
ມັນຍັງບໍ່ໜຽວ.
ຍັງບໍ່ໜຽວ. ໂອ້ ເອົາ ຕໍ່.
ມັນບໍ່ໜຽວຄືລາບປາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກພັກເນື້ອ ຫຼືວ່າຍຳເນື້ອໃຫ້ມັນລະອຽດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼືວ່າໃສ່ເຄື່ອງປຸງ ຄັ້ນໃຫ້ມັນ ເຄື່ອງປຸງໃຫ້ມັນລະລາຍນະພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດຂັ້ນຕອນການຫໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ ນ້ຳຝົນ.
ນາງຊິຫໍ່ເປັນບໍ່?
ນາງເພິ່ນຊິຫໍ່ເປັນບໍ່ເນາະບັດນີ້. ເອົາ ເພິ່ນກໍເບິ່ງວິທີແມ່ເພິ່ນຫໍ່ ແລ້ວກໍແມ່ເພິ່ນກໍສອນບັດນີ້. ໃສ່ ແລ້ວລະບໍ່ຫໍ່ໜຶ່ງເຈົ້າ?
ຂ້ອຍແລ້ວແລ້ວ.
ເຈົ້າແລ້ວແລ້ວ ໃສ່ໂຊເບິ່ງດູ. ແລ້ວລະຫໍ່ໜຶ່ງ ຖືວ່າຫໍ່ສົ້ມເນາະ ຫໍ່ສົ້ມເນື້ອ. ໃສ່ຂອງເຈົ້າເດ້ນ້ຳຝົນ. ນີ້ ຂອງນ້ຳຝົນກໍແລ້ວເດີນີ້. ເນຍ ນ້ຳຝົນກໍໄດ້ລະຫໍ່ໜຶ່ງ. ໂຊແດ່ ຂອງເຈົ້າໂຊແດ່. ງາມບໍ່? ປ້າ ຫໍ່ຈັກບາດນີ້?
5,000.
ຫໍ່ 5,000 5,000 ກໍບໍ່ ໂອ້ ບໍ່ຮອດບາດຊ້ຳ 5,000. ເອີຍ ຢ່າໂຊເດີ ຂ້າງລ່າງເດີ ຂໍຮ້ອງ. ນ້ຳຝົນກະເຮັດກັບແມ່ສອງຄົນເນາະ.
ເບິ່ງແມ່ຊິສອນເດີ ວິທີຫໍ່ເດີ.
ເຮັດດູ ເຮັດດູ.
ນີ້ນາງເຮັດຊິ ນີ້.
ກະຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງຫໍ່ບໍ່ທັນໄດ້ເປັນເນາະ ເປັນຢູ່ ແຕ່ວ່າຫໍ່ບໍ່ທັນໄດ້ງາມ. ກະໃຫ້ແມ່ສອນກ່ອນວິທີຫໍ່. ກະຕັ້ງໃຈເນາະ ເພິ່ນຕັ້ງໃຈ ຕັ້ງໃຈເຮັດ ຫຼືວ່າຕັ້ງໃຈຮຽນຮູ້ສິ່ງໃໝ່ໆ ວິທີເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ເພິ່ນມາຮຽນນຳແມ່ເພິ່ນເນາະ.
ຫັກລົງ.
ຫັກລົງແລ້ວ.
ໃສ່ໂຊ ໂຊພໍ່ດູ.
ໂອ້ ແລ້ວລະ. ໂອ້ ເຮັດໃຫຍ່ປານນີ້ ໄປຂາຍຫໍ່ຈັກບາດພໍ່ວ່າ?
6 ບາດ.
6 ບາດ. ປ້າ ມັນຊິໄດ້ກຳໄລຢູ່ບໍ່ລະ?
ໄດ້ກຳໄລ.
ມັນຊິບໍ່ຂາດທຶນເຍອະ ເຍອະ ບໍ່ຂາດທຶນເດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຂາຍນີ້ໄດ້ເງິນຫຼາຍ.
ຂາຍໄດ້ເງິນຫຼາຍ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍເນາະ ການເຮັດສົ້ມເນື້ອມື້ນີ້ ເຮັດຢູ່ຫຼັງບ້ານເນາະ ຢູ່ຫຼັງບ້ານຂອງ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາຂອງບ່າວໄກ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຮງງານລາວເຮົາເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງ ເຮົາກໍມາເຮັດໄວ້ ເອົາໄວ້ກິນຍາມເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກໄປຂ້າງນອກ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ອອກໄປຕະຫຼາດ ຖືວ່າງານຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍເກັບໄວ້ໂຕນີ້ເອົາມາກິນເນາະ. ຖືວ່າສອງຫໍ່ສາມຫໍ່ເຮົາກໍອີ່ມແລ້ວ ແຕ່ສາມຄົນ ສີ່ຄົນ. ມື້ນີ້ອ້າຍບໍ່ຢູ່ເນາະ ມື້ນີ້ນ້ອງນ້ຳໄປໃສ? ອ້າຍໄປໃສມື້ນີ້?
ອ້າຍໄປຕັດຜົມ.
ອ້າຍໄປຕັດຜົມເນາະ ອ້າຍໄປຕັດຜົມກັບຄົນຢູ່ໃນໂຮງງານເນາະ ໄປນຳເຂົາ. ນ້ຳຝົນເດ?
ນ້ຳຝົນບໍ່ໄປ.
ນ້ຳຝົນບໍ່ໄປ. ປ້າ ເຫື່ອຍ້ອຍເດ້ບັດນີ້ ເຫື່ອຍ້ອຍ ເຫື່ອຍ້ອຍເດ້ບັດນີ້ ຮ້ອນເນາະ. ປ້າ
ຈິບ จิบน้ำ
อ่ะ ฮຽບຮ້ອຍ ถือว่าสำเร็จเนาะ ถือว่าสำเร็จ
ผ่าน
ผ่าน เบิ่งแต่อีดูพี่น้องเอ้ย เหื่อจนย้อย เพื่อจะเฮ็ด
บ่ได้เอากระดาษทิชชู่มา
กับข้าวกับน้ำให้พ่อกิน หรือว่าให้แม่กินเนาะพี่น้องเนาะ มาเรียนรู้วิธีเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย จากแม่เพิ่น เอ้า พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไก่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะ อีหล่าสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งๆ หลายๆ แนวเนาะอีหล่าเนาะ อ่ะ สำหรับ
อีหล่าอยากเฮ็ดหยังแหน่ แกงหน่อไม้ เธออยาก
อยากเฮ็ดแกงหน่อไม้ อ่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า แกงหน่อไม้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน สนับสนุนเฮา ครอบครัวเฮา ครอบครัวบ่าวไก่ โดยบ่กดข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีก่อน
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สบายดี
ทักทายแบบลาวๆ แหน่
สบายดีแบบลาวๆ ก่อน
ทักทายบ้านเฮา
สบายดี
โอเค อ่ะ
สวัสดีจ้า สบายดี ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องน้ำเนาะ กับลูกสาว
ได้เติบ